เป็นของดีของจันทบุรีอย่างหนึ่ง ส่วนที่จันทบูรณ์มีอะไรกินบ้างนั้น ร้านจันทรโภชนามีหมูชมวงที่ใช้ขาหมูทำไม่เลี่ยนไม่มันเหมือนกับใช้หมูสามชั้นอย่างแต่ก่อน เป็นของดีของเมืองจันทร์ แล้วทางจันทรโภชนานั้น เขาก็ ทำกระป๋องบรรจุ ขาย หมูชมวงใส่กระป๋อง ซื้อหาเอามาเก็บได้ ได้หลายหลายหลายเดือน ก็เป็นการแปรรูป หมูชมวง ที่เป็นของที่ทำวันกินวันเนี่ยเอามาใส่กระป๋อง ทำให้ส่งออกไปไหนมาไหนต่อไหนได้ คนที่อยู่ เมืองนอกเมืองนา แล้วก็เป็นคนเมืองจันทร์อยากจะลิ้มรส อาหารประจำของบ้านของตัว ก็จะได้รับประทานหมูชมวง สมปรารถนา จากนั้นลิ้มหมูสะเต๊ะ ถ้าท่านไปเมืองจันทบุรีแล้วไม่ได้รับประทานลิ้มหมูสะเต๊ะ ซึ่งมีทั้งตับมีทั้งเนื้อหมูที่หมักแล้วนุ่มนวลชวนรับประทานอย่างที่สุด ไม่แข็งกระดกกระดนโดเหมือนกับหมูสะเต๊ะทั่วไป เท่าที่ผมกินกินมาเนี่ยนะครับหมูสะเต๊ะรุ่นใหม่ที่รับประทานได้นี่ ขายอยู่ที่หน้าสนั่นข้าวต้มปลาราดหน้าอร่อยที่อตก ร้านสนั่นข้าวต้มปลาราดหน้าอร่อยนี่แหละครับมี หมูสะเต๊ะเจ้านี้ อร่อยอร่อยอร่อยทั้งเนื้อหมูที่นุ่มนวล และก็อร่อยทั้ง น้ำจิ้มซึ่งไม่หวานแสบไส้ วันหนึ่งวันหนึ่งเขาขายเอาจนหมด หมดแล้วก็หมดกัน นั่นก็เป็นของดี ที่มีคุณภาพไล่ ไล่เลี่ยกับ หมูสะเต๊ะของลิม ก็จำไว้อย่างหนึ่งถ้าในกรุงเทพ มีหมูสะเต๊ะที่สนั่นข้าวต้มปลา ที่ตรงอตก แล้วก็มีอาหารต่างๆนานาเป็นพวกอาหารทะเลที่คนชอบอกชอบใจกัน เพราะว่าที่นั่งก็สบาย ไม่ต้องไปอยู่ในห้องแอร์ แต่หน้าฝนนี้ยิ่งทำให้สบายใหญ่เพราะเขา ทำหลังคาคลุมออกมา ถ้าลมไม่แรงฝนไม่สาดก็จะนั่งรับประทานด้วย บรรยากาศที่สดชื่นมาก นอกจากนี้ ที่ สนั่นข้าวต้มปลาเนี่ยเดิมเป็นสนั่นเบเกอรี่ คนรุ่นอายุ สี่สิบห้า สี่สิบ สี่สิบห้า ตอนที่เป็นนักเรียนอยู่จะรู้จัก ขนมฝรั่งขนมเค้กของสนั่นดี คนรุ่นราวคราวเดียวกันเวลามาเจอของที่เคยกินเมื่อสมัยยังเป็นเด็กก็ร้องว่าโอ้ยเคยกินเคยกินเมื่อเด็กๆแหมละล่ำละลักเลย ยังรักษาคุณภาพและของดีไว้อย่างเคยนะครับ ใครที่เคยรับประทาน ขนมของสนั่นเบเกอรี่มาแล้วเชิญอุดหนุนได้ นอกจากนี้คุณออส ลูกชาย ซึ่งจบวิศวะนะครับเป็นนักเรียนวชิราวุธรุ่นหลังลูกชายผม แล้วก็มาเอาดีทางทำเบเกอรี่ คือตามอย่างคุณพ่อ ซึ่งเป็น ลูกมือสำคัญของเอ่อ ของขนมเค้กรุ่นแรกๆ เป็นขนมเค้กรุ่นแรกเลยทีเดียวในเมืองไทยเรา ก็ขอเชิญชวนซื้อขนมเค้กวันเกิด จากร้านสนั่นเบเกอรี่ เป็นเค้กสูตรดั้งเดิมของ Little Home ซึ่ง Little Home นี้ คุณพ่อคือคุณสนั่นเนี่ยได้เป็น ผู้ช่วยในการทำเค้กมา ตั้งแต่เมื่อสามสิบห้าปี ที่ผ่านมา เป็น butter cake ครับเป็นเค้กเนยสดแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ รสชาติไม่หวาน ทำแบบ homemade วันต่อวัน ไม่มีของเหลือ ไม่มีของที่เก็บไว้ขายในวันรุ่งขึ้น ถ้าใครอยากได้ต้องสั่งจองล่วงหน้า จะได้เค้กที่สดนุ่มอร่อย ราคาเค้กวานิลาเนี่ยนะครับ ปอนด์ละหนึ่งร้อยเจ็ดสิบบาทเค้กกาแฟปอนด์ละหนึ่งร้อยแปดสิบบาท สามารถที่จะเอาไปเลี้ยงวันเกิดได้โดยสนนราคาไม่แพง คนที่มีวันเกิดแต่ละวันแต่ละวันเนี่ย ไม่เหมือนกันนี่ก็จะมาสั่งเค้กที่นี่ ผมเห็นว่า แทนที่จะไปซื้อเค้กแพงๆเนี่ยนะครับ ลองมาซื้อเค้ก ที่สนั่นเบเกอรี่ที่คุณออสเขาทำเนี่ยนะครับแล้วก็ เป็นเค้กที่ จะให้ใหญ่เท่าไหร่ก็ได้ปอนด์สองปอนด์สามปอนด์ทำได้ทั้งสิ้นในสนนราคาปอนด์ละหนึ่งร้อยเจ็ดสิบบาทหนึ่งร้อยแปดสิบบาทครับ นับว่าถูกมาก คนทำนี่ คือคุณออส ชื่อภูมิพัฒน์บุญยรัตพันธ์ ทำเองทุกวันครับวิศวะ การทำเค้กครับทำด้วยจิตใจและวิญญาณของ คนที่ชอบ ในการ ทำเบเกอรี่ ไม่ต้องโทรหรอกครับเพราะว่าที่สนั่นข้าวต้มปลาคนก็แวะเวียนไปรับประทานกันอยู่เสมอ ตอนค่ำเวลาที่มี ของ ที่ขายทั้งวันเนี่ยมีเหลือ สนนราคาก็จะลดลง จะเห็นได้ว่าผู้ที่มารับประทานข้าวต้มมารับประทานอาหาร จะซื้อกลับไป ทุกรายไป เพราะจะได้ เค้ก ที่ทำวันต่อวัน แล้วก็ขายในช่วงสุดท้ายของวัน ในสนนราคาที่ย่อมเยา อย่าลืมนะครับ นี่ ร้าน สนั่นเบเกอรี่หรือสนั่นข้าวต้มปลาราดหน้าอร่อย สำหรับเค้กวันเกิด บางร้านจะแต่งหน้าเค้กให้ ทางเราก็ จะทำให้ จะมีชื่อมีข้อความตามสั่ง สนนราคาไม่แพงสำหรับบัตเตอร์เค้กสูตรดั้งเดิมของ Little Home นะครับ วันนี้ก็อยากจะเรียนให้ทราบ ถึงของดีของจันทบุรี ลิ้มหมูสะเต๊ะบอกแล้วใช่ไหมครับ แล้วก็มีร้านอาหารอยู่ทางออกนอกตัวเมืองไปหน่อย ชื่อร้านลุงเชยครับ ร้านลุงเชยนี่ ไม่ได้เชย สมชื่อนะครับ แต่เป็นร้านอาหารไทยที่อร่อยอร่อยใจขาด น้ำพริก อร่อยจริงๆถ้าท่านจะรับประทานน้ำพริกปูไข่เชิญได้ที่ตรงนี้ ไปทีไรผมก็ต้องต้องไปรับประทานที่ลุงเชยนี่โดยตลอด นอกจากนี้ก็มี ก๋วยเตี๋ยวเนื้อเรียง ก๋วยเตี๋ยวเนื้อเรียงนี่ ก็มีอยู่เจ้าหนึ่ง ที่เป็น ลูก ช่างทำพลอย รู้จักกันดีนะครับทางที่จะไปท่าใหม่ เป็นก๋วยเตี๋ยวหมูเลียงเนื้อเลียง แล้วข้อสำคัญเนี่ยเขามีหมู ซึ่งเป็น ขาหมูเขาจะฝานบางๆเอามา รับประทานกับก๋วยเตี๋ยวด้วย คือเป็นคล้ายๆเป็นเครื่องเคียง ซึ่งอร่อยอร่อยมาก แน่นทุกวัน นี่ก็ ยังมีอะไรต่ออะไรอีกหลายอย่าง ที่ร้านมณีเอ่อที่โรงแรมมณีจันทร์ก็มีอาหาร ที่ผมเคยทำรายการไปแล้วนะครับ ก็ไปเลือกหาดูก็แล้วกัน ที่จันทบุรี ในฤดูกาลผลไม้ในปีนี้ครับ ขอให้ท่านซื้อหาของดีๆกลับมารับประทานได้สมปรารถนา สวัสดีครับ